ว้าว ระหว่างซีนบางทีก็แบบพยายามไม่ touch up เพราะว่ามันจะได้แบบคงความสด ถ้าดูผลงานอื่นของผมมันจะค่อนข้างเป๊ะตลอดเวลา มันใช่เหรอการเป็นนักร้องการเป็นศิลปินมันแบบ ถ้าเราไม่ได้เจอกับแฟนคลับอะเพื่อนๆผมในวง 2PM เขาก็คิดถึงเมืองไทย คิดถึงอาหารไทย บอลอยากกินโรตีสายไหมอะไรเงี้ยไม่รู้จะถือกลับไปได้หรือเปล่าผมต้องกักตัว 7 วันมันก็เน่าหมด
สวัสดีค่ะ ข่าวสดจุดเกิดเหตุ ว้าว วันนี้เรามาพูดคุยกับนิชคุณหอละเวชคุณ ไอดอล K-POP สายเลือดไทยแห่งวง 2PM ที่ล่าสุดพลิก character อย่างสุดขั้วจากหนุ่มหล่อหน้าใสสวมบทหนุ่มมาดเซอร์ในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องแรกแคกภาพวาด ซึ่งนักร้องหนุ่มได้มาเปิดใจแบบ exclusive ถึงความท้าทายในครั้งนี้ค่ะ
ท้าทายมากๆเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยก็ได้ครับผมเพราะว่า ต้องไว้หนวดไว้เคราแล้วก็ระหว่างซีนบางทีก็แบบพยายามไม่ touch up เพราะว่า มันจะได้แบบคงความสด ไม่ใช่สดมันคือความดิบ ความดิบของหนังความดิบของซีนของบรรยากาศเอาไว้ ซึ่ง เนี่ยค่อนข้างท้าทายเพราะว่าถ้ารู้จักผม ถ้าดูผลงานอื่นของผมผมจะค่อนข้างเป๊ะตลอดเวลาเพราะว่าอ่ะ จบปุ๊บก็มาซับหน้าใช่ไหมฮะมาจัดมาดูผมให้ แต่เรื่องนี้คือโอเคผมต้องการสมาธิในการแสดงถ้าผมไม่มีอะไรเนี่ยผมก็จะให้ staff ของผมทีมของผมเนี่ย ไปรออยู่ที่แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไรก็ได้แต่ผมคือแบบไม่ต้องมาหาผม ผมค่อยไปเรียกเวลาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันยากตรงที่จะทำให้ character เนี่ยเป็นคนดูเป็นคนธรรมดาที่ไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้คนอื่น มีความสุขครับ คือแบบไม่จำอย่างบทบาทอื่นๆของผมก็จะแบบค่อนข้างทำให้คนยิ้มทำให้คนมีความสุขอาจจะเป็นบทโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวทิมเนี่ยเป็นคนธรรมดาเลยที่แค่มีอาชีพเป็นนักซ่อมภาพวาด แล้วก็คือต้องเล่นไปอย่างนั้นแล้วก็คือเล่นกับบรรยากาศของหนังไปด้วยครับผมซึ่ง อธิบายไปก็คือ dark <laughs> เป็นอะไรที่ฉีกแนวแหวกแนวออกไปเลยที่ผมไม่เคยทำมาก่อนมันเป็นอะไรที่ มันเป็นโอกาสดีที่ผมสามารถจะมีประสบการณ์ในด้าน หนังสยองขวัญแล้วก็เหมือนกับ พัฒนาตัวเองครับพัฒนาฝีมือของตัวเองในการแสดงในการรับบทกับรับมือกับบทที่มันยากๆว่าได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะเข้าลึก ไปในตัว character หนึ่งเนี่ยมันต้องใช้มีวิธีอะไรบ้างก็คือได้เรียนรู้จากการเวิร์กช็อปกับคุณครูได้แสดงกับน้องแพทซึ่งน้องแพทเป็นนักแสดงที่เก่งมากคือเขาดึงผม ไปได้ทุกอารมณ์ครับว่าอารมณ์กลัวก็ไปทางนั้นอารมณ์โกรธก็ไปทางนั้นผมก็ตามคือแบบก็ได้รับพลังงานมาจากเขาผมก็แสดง ได้ส่งพลังงานออกไป ได้เต็มที่ครับผมคือจริงๆผมเป็นคนกลัวนะครับเป็นคนกลัวผีแต่ก็ ไม่ได้กลัวจนถึงขนาดที่ว่า อย่างผมไปทำงานต่างประเทศบ่อยก็นอนโรงแรมตลอดเวลาก็เปลี่ยนโรงแรมตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่ได้กลัวขนาดที่ว่านอนคนเดียวไม่ได้แต่ก็ ไม่ได้กล้าขนาดที่ว่าจะไปเดินป่าช้าคนเดียวได้ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับคงไม่ไป
นี่ก็เป็นผลงานชิ้นล่าสุดของนิชคุณ ใครที่เป็นแฟนคลับและคอหนังสยองขวัญก็ไปดูได้แล้วทุกโรงภาพยนตร์สำหรับผลงานต่อไปนิชคุณบอกว่ายังไม่มีอะไรที่เคาะแบบแน่นอน แต่ในใจหวังว่าปีนี้สถานการณ์โควิดจะดีขึ้น วง 2PM จะได้กลับมามีคอนเสิร์ตพบปะแฟนคลับได้สักทีค่ะ
จริงๆปีนี้ยังไม่มีแผนอะไรครับมีอะไรเข้ามาก็ทำอันนั้นให้ดีที่สุดผมมีความคิดว่าอยากจะลองกำกับลองแต่งเรื่องเองแต่อันนั้นก็น่าจะแบบทีหลังดีกว่า ขอเก็บประสบการณ์นักแสดงไปก่อน แล้วก็ศึกษาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆผมอยากไม่ใช่ลองทำแต่อยากจะแสดงคอนเสิร์ตมากๆเลยครับอยากมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยพาเพื่อนๆมาเพราะเพื่อนๆผมในวง 2PM เขาก็คิดถึงเมืองไทยคิดถึงอาหารไทย บอลอยากกินโรตีสายไหมอะไรเงี้ยไม่รู้จะถือกลับไปได้หรือเปล่าผมต้องกักตัว7วันมันก็เน่าหมดกว่าเขาจะได้กินกัน
เป็นอาหารโปรดของวงเหรอคะหรือว่า
ไม่คือขนมหวานโปรดของวงครับทุกคนชอบกันหมดแบบมาเมืองไทยแม่จะซื้อแบบเป็น10ถุงมาอย่างเงี้ยเพราะให้ staff ด้วยแล้วก็ให้ member ด้วยก็นั่งปั้นกัน บางทีคนก็ปั้นเป็นสี่เหลี่ยมบางคนก็ม้วนมาให้ถูกทางแต่แบบเขาก็ enjoy ในการสร้างการกินกัน ของโรตีสายไหมนะครับ ก็อยากจะแสดงคอนเสิร์ตมากเลยครับเพราะว่าไม่ได้เจอแบบแฟนคลับแบบต่อหน้าต่อตาแบบ2 ปีกว่าแล้วมันแบบ มันใช่เหรอการเป็นนักร้องการเป็นศิลปินมันแบบ ถ้าเราไม่ได้เจอกับแฟนคลับอ่ะไม่ได้ให้ความสุขกับแฟนคลับต่อหน้าต่อตากันเนี่ยไม่ใช่ผ่านจอมอนิเตอร์ไม่ใช่ผ่านจอ ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ หวังว่าครึ่งหลังของปีนี้จะได้มีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นที่แบบ fan meeting ก็ได้อะไรก็ได้ ให้เราแบบมากลับมาเจอ แฟนคลับแบบ อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับผมแล้วคือเราไปแบ่งความสุข ให้กับแฟนคลับแล้วก็เราก็ได้รับพลังงานแห่งความสุขกลับมาจากแฟนคลับ เราแชร์กันนะครับผมปีนี้หวังว่าจะได้กลับมาเมืองไทยมากขึ้นนะครับเพราะว่าก็ได้เป็นลุงแล้ว ก็หวังว่าจะได้กลับมาเจอหลานเจอครอบครัว บ่อยขึ้นครับผมจริงๆผมอยู่ประจำที่เกาหลีครับผมแต่ว่าก็เดินทางไปทำงานต่างประเทศบ่อยผมก็ เมื่อปลายปีที่เมื่อ กันยาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วจนถึง ปลายมกราเนี่ยผมอยู่จีนคือไปถ่ายรายการที่จีนครับประมาณ5เดือนครับผมอยู่จีนเกือบ5เดือนไปถ่ายรายการปุ๊บ กลับมาเกาหลีกักตัว10วันอยู่เกาหลีสัก10วันแล้วก็บินมาไทยเลย เพื่อมาโปรโมทหนัง ก็บินบ่อยธรรมดาบินบ่อยแต่ก็เพราะว่าโควิดก็บินน้อยลงเยอะครับผมแต่ธรรมดาจะอยู่ที่เกาหลีครับ
ก็คือยังต้องบินอยู่เพราะด้วยงานอะไรอย่างนี้
ใช่ผมก็ถือว่าตัวเองโชคดีที่ยังมีงานต่างประเทศในขณะที่มีโควิดมันหนักขนาดนี้เมืองจีนค่อนข้างเข้มงวดแต่เขาก็อยากให้ผมไปร่วม รายการที่ผมไปร่วมด้วยมานะครับผมก็ เพราะว่าปีก่อนหน้านั้นก็มีหนังฮอลลีวูดที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง อยู่ดีๆก็ติดต่อมาอยากได้ผมไปเป็น หนึ่งในนักแสดงในหนังเรื่องนั้นผมก็ได้บินไปฮ่องกงไปถ่ายหนังเรื่องนั้นด้วยก็แบบรู้สึกว่าก็ยังมีงานเข้ามาตลอดงานในต่างประเทศนะครับผมถึงแม้ว่าต้องไปต้องกักตัว2อาทิตย์บางทีไปกักตัว3อาทิตย์กลับมาก็ต้องกักตัว2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็รู้สึกดีที่รู้สึกโชคดีที่ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆครับผม